วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในภาพยนตร์ที่เป็นตำนานของวงการหนังสยองขวัญ นั่นก็คือ The Shining ที่ออกฉายในปี 1980 โดยมี Stanley Kubrick เป็นผู้กำกับ The Shining เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของ Kubrick และยังคงสร้างความหลอกหลอนให้กับผู้ชมจนถึงทุกวันนี้ มาเริ่มกันที่เรื่องย่อของ The Shining กันก่อนครับ The Shining เป็นเรื่องราวของ Jack Torrance นักเขียนที่กำลังหางาน และโอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง เขาได้รับงานเป็นผู้ดูแลโรงแรมในช่วงฤดูหนาว ซึ่งโรงแรมนี้จะปิดให้บริการในช่วงเวลาดังกล่าว เพราะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เนื่องจากมีหิมะปกคลุม แจ็คพาครอบครัวของเขามาอยู่ที่โรงแรมด้วย ซึ่งประกอบด้วยเวนดี้ เทอร์แรนซ์ภรรยาของเขา รับบทโดยเชลลี่ ดูวัลแดนนี่ เทอร์แรนซ์ลูกชายวัยเล็กของเขา รับบทโดยแดนนี่ ลอยแดนนี่เป็นเด็กที่มีพลังจิตพิเศษที่เรียกว่า The Shining ซึ่งทำให้เขามองเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ที่เชื่อมโยงกับสถานที่ที่เขาอยู่ เมื่อพวกเขาเข้ามาอยู่ในโรงแรม แดนนี่เริ่มเห็นภาพหลอนของเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงแรมในอดีต และสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้ายที่แฝงตัวอยู่ ในขณะที่ฤดูหนาวยิ่งลึกเข้ามา แจ็คเริ่มสูญเสียสติ เขาถูกควบคุมโดยพลังอาถรรพ์ของโรงแรม และค่อยๆ กลายเป็นคนที่บ้าคลั่ง เขาเริ่มมีอาการจิตหลอน เห็นภาพหลอนที่กระตุ้นให้เขาทำลายครอบครัวของตัวเอง เวนดี้และแดนนี่ต้องพยายามหนีจากความบ้าคลั่งของแจ็ค และเอาชีวิตรอดจากโรงแรมโอเวอร์ลุกที่เต็มไปด้วยพลังอาถรรพ์ เบื้องหลังและเทคนิคพิเศษที่ใช้ในการถ่ายทำ The Shining Kubrick ขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน และความสมบูรณ์แบบในการทำงาน ซึ่งเห็นได้ชัดจากการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ หนึ่งในเทคนิคที่โดดเด่นที่สุดคือการใช้กล้อง Steadicam ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้น Kubrick และผู้กำกับภาพ จอห์น อัลคอตใช้ Steadicam ในการถ่ายทำฉากที่แดนนี่ขี่จักรยานไปรอบๆโรงแรมทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกของโรงแรมโอเวอร์ลุกและสร้างความตึงเครียดให้กับฉากเหล่านี้ได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งเทคนิคที่ Kubrick ใช้ คือการสร้างฉากในโรงแรมขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในสตูดิโอเพื่อควบคุมทุกองค์ประกอบได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่การจัดแสงที่เป็นเอกลักษณ์ ไปจนถึงการออกแบบฉากที่สื่อถึงความอึดอัดและความน่ากลัวของสถานที่ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเล่าที่น่าสนใจในกองถ่าย The Shining กันบ้างครับ หนึ่งในเรื่องเล่าที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุด คือการที่ Stanley Kubrick ทำให้ Shelley Duvall ต้องแสดงฉากสำคัญซ้ำถึง 127 เทค นั่นคือฉากที่เวนดี้ต้องใช้ไม้เบสบอลตีกับแจ็คเพื่อต่อสู้เอาชีวิตรอด จากที่ต้องถ่ายทำซ้ำหลายครั้งขนาดนี้ทำให้ดูเวลต้องเผชิญกับความเครียดและความกดดันอย่างมาก จนถึงขั้นที่เธอรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ Kubrick ใช้วิธีนี้เพื่อดึงอารมณ์ที่แท้จริงและความรู้สึกของความสิ้นหวังออกมาจากการแสดงของเธอ ซึ่งในที่สุดก็ได้ฉากที่ทรงพลังและเป็นที่น่าจดจำอย่างมาก นอกจากนี้แจ็คนิโคลสันก็ต้องผ่านการถ่ายทำที่หนักหน่วงเช่นกัน โดยเฉพาะฉาก Here's Johnny ที่ต้องถ่ายทำซ้ำหลายครั้ง เขาถึงกับต้องใช้ขวานเจาะประตูจริงๆ เพื่อให้ได้ภาพที่สมจริงที่สุด และเสียงตะโกนของเขาก็กลายเป็นหนึ่งในเสียงที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์
Here's Johnny.
พูดถึงความรู้สึกของนักแสดงและทีมงานกันครับ Jack Nicholson เคยกล่าวไว้ว่าการทำงานกับ Stanley Kubrick เป็นประสบการณ์ที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน แม้จะเหนื่อยล้าและท้าทาย แต่เขาก็รู้สึกว่า Kubrick เป็นผู้กำกับที่มีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด เชลลี่ ดูเวลก็ยอมรับว่าการทำงานใน The Shining เป็นประสบการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเธอ แม้ว่าการที่เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความเครียดและความกดดันอย่างมาก แต่เธอก็ภาคภูมิใจในผลงานที่เธอได้มีส่วนร่วมสร้างขึ้นมาสำหรับ Kubrick เอง การสร้าง The Shining เป็นโอกาสที่จะทดลองเทคนิคใหม่ๆ และดึงเอาอารมณ์ที่ซับซ้อนและลึกซึ้งออกมาจากตัวละคร เขาเคยกล่าวไว้ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญธรรมดา แต่เป็นการสำรวจความบ้าคลั่งและความกลัวที่อยู่ในจิตใจมนุษย์ สุดท้ายนี้ The Shining สำหรับผม ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญที่มีฉากหลอนๆ แต่มันคือการสำรวจจิตวิทยาของความกลัวและความบ้าคลั่ง ผ่านการถ่ายทำที่เหนือชั้นและการแสดงที่ยอดเยี่ยม The Shining เป็นภาพยนตร์ที่ทิ้งความรู้สึกอึดอัดและความสยองไว้ในจิตใจของผู้ชม แม้จะดูจบแล้วก็ตาม